สวัสดีค่ะ ช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ก็ วันนี้นะคะคณะของเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะนั่งเครื่องจากเมืองปูตาโอกลับไปย่างกุ้ง แล้วก็กลับไปเมืองมันตะเลค่ะ ส่วนกลุ่มของนินะคะมินินินนินพี่โตพี่วิน แล้วก็พี่เฮงคำ5คนเนี่ยเราจะนั่งรถนะคะจากเมืองปูตาโอไปเมืองมิจินาค่ะ ก็ระยะทางก็ประมาณ 240 กว่าไมล์นิดๆนะคะ แต่ถามคนขับรถเขาแล้วค่ะ เขาบอกว่าต้องนั่งคือเราจะออกจาก เมืองปูตาโอ 7 โมงเช้าใช่ไหมคะ เราจะไปถึงเมืองมิจินาประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ ก็ระยะทางเป็นมายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวล่ำลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันแล้วก็จะขึ้นรถไปเที่ยวต่อแล้วนะคะ ซึ่งโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ คนขับรถของเรานะคะ เราเจอพี่น้องไตคำตีค่ะ เป็นคนพื้นเมืองของเมืองปูตาโอ หรือเมืองพุทธเฮานั่นเองนะคะ น้องเขาชื่อเจ้าเดินมนนะคะ ชื่อเขา เจ้าเดินมนนะคะ ก็คือพระจันทร์กลมนั่นเองเนาะโอเค ไปแล้วเดินทางแล้ว นั่งรถมาพักกินข้าวเที่ยงนะคะ น้องคนขับก็กำลังล้างรถอยู่นะคะ อันนี้คือร้านที่เราพักตอนกลางวันเนาะกินข้าวนะคะ ซึ่ง ก็จะเป็นพี่น้องชาวกะฉินนะคะเป็นพี่น้องชาวกะฉิน แล้วก็ กับข้าวมีให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากจะกินแบบบุฟเฟ่ไหมถ้ากินแบบบุฟเฟ่ก็คือ 4,000 จัด นะหรือจะกินป่งซาป่งซาก็คือ ข้าวใส่ในจานแล้วก็เอา
อย่างนี้ไง
กับข้าวใส่รวมกันอะกับข้าวใส่รวมกันใช่ไหมพี่โต
กับข้าวใส่รวมกันมีเนื้อสัตว์หนึ่งอย่าง
แล้วก็มีผัก
นะ มีผักแล้วก็มีน้ำพริก
ผัดผัก น้ำพริก ถั่ว
แล้วก็น้ำพริกแล้วก็มีถั่วต้ม
อ่ะอันนี้คือ
นะ
2,500 จัด
2,500 จัด
โอเคนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งมาม่าต้มด้วยเนาะ
มาม่าต้มด้วย
อ่ะ อันนี้จะเป็นกับข้าวนะคะ มีให้เลือกก็จะเป็นมีเนื้อ มีหมูมีไก่อย่างเงี้ยเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน อันนี้ก็เป็นจะ นี่อันนี้หน้าตากับข้าวนะคะ
เฮ้ยพี่ชอบน้ำพริกมะเขือส้มเอาอ่ะ
ขออีกซี่พี่ ขอได้
อืม
อันนี้เราพักกลางวัน มากินข้าวที่ไรก่อนนี่
จัน
พงจันทร์
จัน
วิวสมงามทางกันรู้ อืม ซ้ำกินต้อยวิวทางกันรู้ไหนกัน
อืม
วิวเม้นน่ะมา
หิวข้าว
ตั้งมาหิวข้าว กินข้าวก่อนนะคะ กินข้าว กินข้าว
หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อค่ะ เราเจอด่านตรวจเยอะมากนะคะ หลายกลุ่มด้วยนะคะ ไปอีกนิดนึงนะคะ เจอด่านตรวจละ ขับรถไปอีกประมาณ 10 นาที 15 นาทีใกล้ๆกันเองนะคะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งตรวจละอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอตลอดทางเลยนะคะ เราก็ได้มาถึงเมืองนี้ค่ะ สุมปลาปุนนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ ชื่อเสียงโด่งดังมาก นี่ก็ไม่เคยเจอเนาะ เพราะเราไม่เคยนั่งรถผ่านมาทางนี้นะคะ ก็นึกว่าเป็นเมืองใหญ่ๆ ที่ไหนได้เป็นเมืองเล็กๆ เชิงเขานะคะ ที่มีจุดตรงให้แวะถ่ายรูปตรงป้าย แล้วก็วัดเท่านั้นเองนะคะ ที่เขาชื่อเสียงโด่งดังก็เพราะว่า มีนักร้อง เขาเอาเมืองเนี้ยมาทำเป็นเพลงนะคะ ก็เลยโด่งดังมาก วีลับ สุนปลาปุน นะคะ เราได้มาถึงเมืองสุนปลาปุนนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใน เพลงเพลงหนึ่งนะคะ ได้ยินมาตั้งแต่เด็กและตอนนี้ก็ได้มาถึงสักทีนะคะ ในรัฐกะฉินค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเมืองมิตจีนานะคะ ตอนนี้สมาชิกของเราก็ถ่ายรูปถ่ายภาพอยู่อ่ะพี่นิน
ค่ะ
พี่นินถ่ายรูปไหม
ถ่ายค่ะถ่าย
โอเค
<laughs> มาถึงทั้งทีต้องถ่ายนะคะ
โอเค หลังจากนั้นก็นั่งรถต่อค่ะ <laughs> ลูสมาชิกของเราแต่ละท่านนะคะ คือแบบเหนื่อยมากเพราะทางโค้งทางเลี้ยวแบบ โอ้นะคะ พอๆกับทางลัดฉานเราเลยค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาถึงแล้วมิส่งนะคะ ซึ่ง เป็นจุดที่ระหว่างแม่น้ำเมฆากับแม่น้ำมาริคะมาไหลรวมกัน แล้วกลายเป็น อิราวดีเป็นจุดเริ่มต้นของอิราวดีเนาะสมัยก่อนเนี่ย ที่ตรงนี้เนี่ยจะสวยงามมาก แต่ปัจจุบันก็เหมือนอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ เนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยเขาขุดทองกันทำให้แม่น้ำขุ่นแล้วก็แห้งไปเยอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็แวะมาดูนะคะว่ามาถึงแล้วนะคะ มิดส่งเนาะแต่คณะของเราก็ไม่ได้ลงไปนะคะ เนื่องจากว่ามันเย็นแล้ว และอีกอย่างเราก็อยากไปถึงในตัวเมืองไวๆค่ะ ริมแม่น้ำมิส่งนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีให้เช่าชุดกระชิน ชุดละวัน ชุด ชนเผ่าต่างๆ ชนกลุ่มต่างๆนะคะ ให้ใส่แล้วก็ไปถ่ายรูปที่มิส่งนะคะ ระหว่างออกมาเราก็จะเจอเจดีย์นะคะ ก็ไปที่ไหนในผืนแผ่นดินเมียนมาเนี่ย ก็จะเจอเจดีย์เยอะมากนะคะ ก็มีเจดีย์ กำลังสร้างอยู่นะบูรณะอยู่ก็มีเยอะค่ะ แล้วเราก็มาแวะเติมน้ำมันนะคะ อันนี้คือร้านขายน้ำมันนะคะ คลาสสิกน่ารักมากเลยเนาะ เราอยากจะเติมเท่าไหร่เราก็บอกเจ้าของร้านเขาค่ะ แล้วเขาก็จะใส่เป็นแกลลอน แล้วก็มาเติมที่ท้ายรถให้เราเนาะ
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันรถ
พอเติมน้ำมันเสร็จนะคะแล้วก็รีบบึ่งรถมาที่เมืองมิตจีนาเลยนะคะเราใกล้จะถึงเมืองมิตจีนาก็ใกล้จะเข้าเมืองมิตจีนาก็เกือบๆประมาณ 5:30ค่ะในระหว่างทางที่มีสัญญาณในระหว่างที่ทางที่รับสัญญาณได้เนี่ยไกด์เราที่เมืองปูตาโอเนี่ยจะโทรมาตลอดเลยนะคะก็ถามว่าเราไปถึงไหนแล้วเราติดด่านไหมเราผ่านด่านไหมหรืออะไรยังไงเนาะเขาก็เป็นห่วงนะคะ และพอเราเข้ามาถึงเมืองมิตจีนาปุ๊บนะคะเขาก็โทรมาว่าตอนเนี้ยระหว่างทางเมืองปูตาโอกับเมืองมิตจีนาเขายิงกันแล้วเขาปิดถนนไว้ไม่ให้รถผ่านไปมาทุกคันเลยนะคะแล้วเราโชคดีมากนะคะเราทันได้มาถึงเมืองมิตจีนาเนาะพอมาคิดดูตอนนี้แล้วก็ ไม่น่าเสี่ยงที่จะมากันเลยนะคะก็ก่อนที่เราจะมาเราก็ถาม information ถามข้อมูลจากหลายๆที่หลายๆแหล่งนะคะรวมทั้งสองสามีภรรยาที่เขาขับรถมาเองที่เขาไปขึ้นภูเขาน้ำแข็งกับเรามาเนาะเขาก็กลับวันเดียวกันเขาก็มีเพื่อนมีพี่ที่รู้จักนะเขาก็บอกว่าปลอดภัยเราก็เลยเดินทางมานะคะก็ถือว่าโชคดีค่ะมาถึงในตัวเมืองแล้วเขาถึงปิดทางนะคะไม่ให้ขึ้นลงอีกประมาณ 2-3 วันนะคะเพราะว่าเขายิงกันนั่นเองนะคะ และเราก็ผ่านวัดเจดีย์องค์นี้พอดีนะคะก่อนที่จะเข้าเมืองมิตจีนาซึ่งมันยังไม่ค่ำเลยเนาะก็เลยพากันไปไหว้พระ แวะกลับไหว้พระสักการะกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ
อัลลอฮ์ไว้เตะ
พอไหว้พระเสร็จนะคะ เราก็ได้มาถึงเมืองมิชินาแล้วนะคะ อย่างแรกเลยที่จะต้องหาก็คือร้านอาหารค่ะ เพราะพอมาถึงที่เมืองมิชินาก็6โมงกว่าๆแล้วนะคะ แต่ที่ยังไม่มืดเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูร้อนนั่นเองเนาะ
เดี๋ยวเรากินข้าวในนี้
อันนี้เราจะกินเนื้อย่างหมูกระทะ
หมูกระทะ มันเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะ เรามาสองคนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะปีเอ๋ย
หมูกระทะนี่ปีนา
กินหมูกระทะที่เมืองมิจีนาตั้งเกินกันเลยปีใครอยากนึกจีนนะ วันนี้มากินหมูกระทะที่เมืองมิจีนาค่ะ
แม่ปุ่มไม่ขายอะไรทาง
ใจยานในปุ่มในงามงามเออ
อันนี้มากับ
มากับเราดงภูเขาน้ำแข็งมาค่ะมาด้วยกันทั้งกลุ่มนี้เลยค่ะ
ไม่หมายถึงร้านนี้มากับอะไร มากับ Facebook
จะเช้ากันอยู่
ดูใน Facebook มาค่ะ ใน Facebook มันสวยมากเลยค่ะ ข้างนอกมันน่าจะอร่อยค่ะ
อันนี้สมาชิกของเรา
ก็คนเยอะอยู่นะคะ
อันนี้สมาชิกของเรา โอเค
ถ่ายให้เห็นรอบๆด้วยเลยค่ะ มิจินาหมูกระทะค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
ยังไม่ได้กินหรอกนะคะ อร่อยไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าอยากกินหมูกระทะมากนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar เป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ
ว่าน่ากินมากเลยอร่อยมากดูซิยังไม่ได้ชิมเลยอร่อยมากเรื่องของเรื่องก็คือหิวข้าวหิวข้าวเป็นไต้เหมือนกัน